เฮ้ยพี่ก๊อฟ มีสินค้าเข้าใหม่มันคืออะไรพี่ก๊อฟ
อ้าวโอ้โหมาอีกแล้ว ไอ้ตัวนี้ใช่ไหม
อืมใช่
ตัวนี้จริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกก่อนว่าช่วงนี้คือเข้าหน้าฝนละนะครับไอ้ตัวนี้คือเบ้าซิลิโคนแล้วกันตัวนี้นะครับ ข้อดีคืออะไรอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกัน ตัวนี้เนี่ยจะเป็นเบ้าลำโพงนะก็คือมาพร้อมกับ สเปเซอร์ เนี่ย นะเวลาเราใส่เข้าไปใช่ไหม
อืม
ลำโพงใหม่ๆเข้าไปปุ๊บเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยมันจะเป็นตัวรอง รองกันน้ำดีกว่า
อืม
รองกันน้ำไม่ให้น้ำเนี่ยมันโดนในส่วนของตูดลำโพงหรือ
อืม อืม
ขั้วของลำโพง ข้อดีคือหนึ่ง ช่วยยืดอายุการใช้งานของลำโพงได้ดีมากขึ้น
อืม
ได้ดีมากขึ้น
อืม
นะไม่ไม่ทำให้ตัวเนี้ยมันเสื่อมสภาพเร็ว
ฮะ
หรือช็อตเป็นสนิม
ฮะ
นะแล้วก็ ข้อดีที่สองก็คือมันจะช่วยในเรื่องของ mid bass
อืม
ที่มันออกมา อันนี้ช่วยได้ดีมากเลย
เวทีเสียงดีขึ้น
เสียงดีขึ้นแน่นอน mid bass ดีเวทีเสียงดี
ครับ
ตัวนี้เลยครับ เบ้าซิลิโคน ช่วงนี้ต้องติดแน่นอนเพราะหน้าฝนละ
ถ้าสนใจ
ถ้าสนใจก็เหมือนเดิม
ยังไง
ศูนย์ หก สาม สี่ เก้า แปด หก หนึ่ง หก แปด โอเคนะ